ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาเดี๋ยว
มาจากโรงเรียนหรือยังเนี่ย
มาเลยครับ
มาแล้วมาแล้ว
ไปมาพอดี
อืม ตามีแบงค์น้อยร้อยเดียว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ครับครับหลานสาวครับ หลานสาวคนเดียว หลานสาวตาคนเดียวนะครับ แล้วอยู่บ้านกับใครอยู่คนเดียวบอก
พ่อแม่
กับพ่อแม่เอออยู่กับพ่อแม่
ผมไปหลุดของ
เป็นลูกของ
ใช่ไหมขอยืมสกูตเตอร์หน่อยนะ
<coughs> ครับ ตาก็เห็นหลานสาวก็ ตาก็ดีใจนะครับ ตาก็ดีใจนะครับ หลานก็ ตาก็เคย ให้ตังหลานตลอดนะครับ เห็นเห็นตาก็ พ่อเฒ่าขอตังหน่อย จะไปตลาด จะไปซื้อก๋วยเตี๋ยว แค่นี้ตาก็ดีใจแล้วนะครับ แค่นี้ตาก็ดีใจแล้ว เราไม่ต้องเอาอะไรมากมาย โอ้ <coughs> ลืม ลืมถ่ายภาพสดิ้ง ขอจบ